แรกของน้องเป็นยังไงบ้างทำไมถึงตัดสินใจรับ
อ่ะน้องตอบครับ
พี่เจ
ก็ก็ได้มีการพูดคุยนะคะกับทีมงานดีนี่ไม่พูดคุยกับกับทีมงานดีนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันงานมันประมาณไหนอะไรอย่างงี้ก็คือตอนแรกก็คือเราก็ต้องห่วงเรื่องสวัสดิภาพของลูกเป็นหลักอะนะคะแล้วก็ดูว่าเออเขาถึงวัยพร้อมหรือยังอะไรเงี้ยคือเราก็บอกว่าเราขออนุญาตปรึกษาคุณหมอก่อนที่จะรับงาน
อืม พูดคุยกับน้อง อืม
อือฮึ
ก็คือมีการปรึกษาคุณหมอแล้วว่าแบบ เออถ้าสมมติเราไปทำงานอย่างเงี้ยอะไรที่เราต้องระวัง concern บ้างอะไรเงี้ยค่ะทางนี้นี่เขาก็รับโจทย์นี้ไปแล้วเขาก็แบบว่าเข้าใจเราทุกอย่างนะคะแล้วก็ใช้ทีมงานที่เคยถ่ายน้องๆเด็กๆเนี่ยแบบเบาะมาอยู่แล้วทารกอยู่แล้วเราก็เลยค่อนข้างมั่นใจแล้วก็เออโอเคไว้ใจก็ตัดสินใจรับงานนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่จุ๋ยเนี่ยใช้จริงด้วยแล้วก็เออ
อืม
ถามคุณพ่อว่าเอายังไงดีอะไรเงี้ยคุณพ่อก็แบบว่าอ่ะลูกเราต้องขยันทำงานเหมือนพวกเรานั่นแหละอะไรเงี้ย
ตัดสินใจรับให้
ใช่ไหมลูกหนูก็เอาเป็นค่าเทอมหนูหมดเลยนะลูกนะ
เออ
แต่เมื่อกี้พูดบนเว
ซึ่งจริงซึ่งซึ่งจริงๆที่บอกว่าตอนรับแล้วเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดในการถ่ายโฆษณา ทำไมถึงต้องถ่าย
ใช่ค่ะ
ไม่ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้ม
ตอนอายุนั้นน่ะ
คือจริงๆเอ่อจะมีเหมือนเด็กกว่านี้น่าจะประมาณสี่เดือนแต่แบบจังหวะที่ลงตัวคือสามเดือนแต่ว่าด้วยพัฒนาการของเขาน้ำหนักเอยแล้วก็สิ่งที่คุณหมอบอกมาค่ะก็คือเขาทำได้หมายความว่าเอ่อวัยเนี้ยอะไรเงี้ยอาจจะต้องขอความร่วมมือในการถ่ายทำเรื่องไฟเรื่องคนเรื่องเอ่อระยะเวลาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งทุกอย่างคือดีนี่เขาก็ดูแลเราดีหมดทุกอย่างก็เลย
อืม
แต่บอก
ก็เลยก็เลยตัดสินใจรับ
แต่บอกว่าลุ้นมากถึงขั้นต้องสวดมนต์เลยก่อนมันไปถ่าย
คือลุ้นด้วยความที่เวลาเราทำงานเรายังต้องการทำงานให้เต็มที่ถ้าเราเป็นเราเองที่เราทำงานเราก็รู้ไงว่าเราอะจะทำงานด้วยรูปรูปแบบไหนอะไรเงี้ยแต่พอเป็นเด็กอะเราไม่สามารถคาดการณ์อะไรเขาได้เลยอะไรก็ อยากให้งานมันออกมาสำเร็จแล้วก็ลูกค้า happy ด้วยแล้วก็ทำงานได้ง่ายด้วยแล้วก็พี่ๆทีมงานจะได้แบบทำงานอย่างสบายใจไม่ต้องรอนานอะไรเงี้ยเราก็แบบสวดมนต์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างวันที่ถ่ายนี่เป็นยังไงคะเกินความคาดหมายสำหรับคุณแม่คุณพ่อไหมคะ
แต่วันนั้น
คือมันก็จะมีช็อตหลับเนาะคือจริงๆแล้วอะเอ่อวิธีการทำงานของเด็กอะค่ะคือเอาตามธรรมชาติเขาโชคดีที่เขายิ้มได้ในช็อตที่ต้องยิ้มและในช็อตที่ต้องหลับก็แค่เราเราอาจจะต้องดูจังหวะเขานิดนึงว่าเขาจะหลับช่วงประมาณเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คุยกับผู้กำกับว่าแบบพี่เวลานี้แหละเขาจะ
เกิน
อา
หลับแล้ว
อะฮะ
ดังนั้นอะช็อตเนี้ยน่าจะสามารถถ่ายได้ช่วงเวลานี้เวลานี้เวลานี้
อืม
ครับ
แล้วก็มีช่วงที่เขาแบบนอนยาวค่ะ
อืม
ทีมงานก็รอนอนรอด้วยเหมือนกันสาม
เออ จริงๆเราสื่อสารกับนักแสดงท่านหนึ่งท่านนี้ยังไงบ้าง
นักแสดงท่านนี้อ่ะฮะเราก็
เออ
คุยกับเขานะเราก็พูดกับเขาเป็นภาษา
เออ
วันนี้นะ
ผู้ใหญ่คุยแหละ
เออ
ป๊าป๊านะขออุ้มหนูปุ๊บแล้วหนูหลับบนไหล่สวยๆให้ป๊าป๊านะป๊าป๊าใช้เวลาแค่ ไม่เกินห้านาทีหนูเสร็จช็อตนี้หนูไปพักเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
หลับไหม?
ครับ
ช็อตที่เราคิดว่าโอ๊ยซีนนอน
อืม
อ่า
ง่ายแน่นอนพีเจหนูกินกินหมูแน่นอนเพราะว่าชอบนอนมาก
เออ
พอถึงไปปรากฏไปอยู่หน้าเซตปุ๊บไม่หลับครับเพราะว่าตื่นตาตื่นใจทีมงานตากล้องไมบูมชอบดูไมบูมมาก
โอ้ชอบดูไอ้บูม
แต่ดูแต่ดูเขามี
ใช่
ใช่
เซนส์นะคะเขาอารมณ์ดีวันนี้ก็ยิ้ม
ใช่ทีนี้พอวันที่สอง
ใช่
ตลอด
อะเราก็เลยแบบว่า
เปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนคือก็ก็เลยก็คุยกันที่บอกว่าคุยเรื่องเวลาพุ่มกับเลยว่าเวลานี้ดีกว่าพี่อะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยได้
อา อา
ช็อตก็เลยได้ครบ
อืม
พีเจลูก
ตาม
อืม
storyboard อะไรเงี้ยเราก็
อืม
happy มาก
ใช้
อ่าด้วยความ
ก็ต้องขอบคุณ
ใช้เวลา
ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงทั้งคู่เรามองนักแสดงท่านหนึ่งท่านนี้ว่า
เขามาก
ฉายแววมะ
จริงๆเขาเป็นงานมากเลยนะเขาชอบมองกล้อง
อา อืม
เห็นกล้องดำๆเนี้ยจะมาเวลาหนูถ่ายแบบคลิปลงเยอะทีวีใช่ป่ะคะเขาก็จะยิ้มให้กล้องคือถ้ากล้องสีดำเคลื่อนเข้าหาเขาเมื่อไหร่อ่ะเขาจะยิ้มอ่ะแต่แล้วเราก็จะได้ช็อตยิ้มเขาเยอะหน่อยแล้วเวลาพ่อแม่ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบยิ้มความงอแงของเขามันก็มีตามภาษาเด็กคือง่วงจะเป็นหิวจะเป็นแค่นั้นเดี๋ยวนี้อึฉี่แทบจะไม่ร้องเลยไม่ร้องเลยด้วยซ้ำไม่ร้องเลย
ไม่ร้องแล้ว เออ แต่เขาร้องน้อยมาก พูดจริง ๆ แล้ว เขามี ค พาหมอที่ว่าร้องไห้
อ่ะถามจริงๆคือเขามีร้องไหม
เออ
มีมี
ในคลิปไม่เห็นมีร้องเลย
จริงเหรอไม่ไม่เห็นมีเออ
จริง มีแค่ช็อตที่เป้อุ้มอย่างเดียว
ง่วงไงเวลา
<laughs>
เวลาง่วงอ่ะเขาจะจะร้องกับตอนนี้เขาเริ่มจำคนแปลกหน้าไม่ได้แล้วไงใช่ไหม
อืม เออ อืม จ้ะ
ดังนั้นเขาก็รู้ว่าพี่เป้อ่ะมานานๆทีมาที
อา
พอเห็นว่าลุงเป้ก็คือจะมีเบะบ้างพี่เป้เขาก็จะชอบทำคอนเทนต์ช่วงเบะเขาชอบมากเขาชอบให้ลูกร้อง
อา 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 ปกติเขาติดเราไหม หมายความว่ามีคนอื่นจะมาขออุ้ม หรือว่าอะไร เขาจะไม่ ไม่อยากให้อุ้ม หรือว่าอะไรงี้
ตอนนี้ยังวัยนั้นวัยเอ่อกำลังยังไม่ถึงวัยนั้นเท่าไหร่ก็คือเขาก็จะยิ้มเวลาคนเข้ามาแล้วยิ้มให้เขา
อืม อะฮะ
แล้วก็ถ้าแต่ว่าถ้าเป็นพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะจำได้ดังนั้นเวลาถ้าเราเราโผล่หน้าไปเขาจะยิ้มให้ทันทีตอนนี้จะเป็นวัยที่ยิ้มเก่งมากๆแต่จริงๆตอนถ่ายโฆษณาสามเดือนจริงๆมันมีพี่ตากล้องเขาบอกว่าเนี่ยจริงๆอ่ะมันวัยเนี้ยยังไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่
อืม อืม อา
จะยิ้มน้อยคือจะจะไม่ได้แบบเหมือนตอนนี้อะไรเงี้ย ก็จะถ่ายยากนะแต่ปรากฏว่าพออยู่หน้ากล้องเนี่ยเขาก็มีช็อตยิ้มให้ได้พี่พี่ตากล้องเขาบอกเออก็มีมี
อ่าก็อยากอยากให้คุณ
เพราะ
จุ๋ยคะ
จุ๋ยกับคุณพุฒยืนยัน
ขอมองกล้องทีนี้ขอขอพูดถึงดีมี่หน่อยค่ะ
อ๋อได้ได้ค่ะ
ลูกค้าค่ะดีมี่ค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ที่จะเป็นพรีเซนเตอร์
แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้นะคะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝากให้ค่ะแป๊บนึง
เดี๋ยวตอนตอนจบเขาฝากอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากให้ค่ะ
เดี๋ยวฝากให้ครับ
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
อา
อยากให้คุณจุ๋ยคุณพุฒยืนยันว่าลูกเรากี่เดือน
หกเดือน
หกเดือน
เพิ่งหกเดือนครับ
แต่ว่าใครก็บอกว่าเด็กเด็กขวบใช
อืม
่
เออ
เด็กขวบแบบว่าเหมือนจะสะพายสะพายเป้ไปโรงเรียนแล้วลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะด้วยความที่เขาแบบเด็กผมเยอะแล้วแบบ
เออ
อืม
เหมือนตัดเป็นทรงผู้ใหญ่ทรงแบบทรงเด็กโตอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เขาบอกเรามีบุญมากเลยที่ลูกเลี้ยงง่าย
โอ้ยขอบคุณมากค่ะขอให้มีบุญต่อไปเรื่อย
<laughs>
<laughs> จริง ๆ เขาเลี้ยงง่ายมากขนาดนั้นเลยเหรอ จุ๋ย ใน ในคลิปที่เห็น
จริงไม่แต่ว่าในในในความเลี้ยงง่ายมันก็มีความเหนื่อยที่เราจะต้องรับมือกับเด็กนะคะมันก็แบบโอ้โหไม่ใช่ว่าเราพูดแล้วเขาจะรู้เรื่องเพราะเขาก็ยังเป็นวัยที่ก็ตามวัย
เออ อา
อืม
มันก็จะมีความเหนื่อยที่พ่อแม่ก็ต้องดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าคือเขาถือว่าเป็นเด็กเลี้ยงง่ายไหมหลายๆคนที่มีลูกวัยเนี้ยมาก่อนนะคะเขาก็จะบอกว่านี่เลี้ยงง่ายมากเลยนะนี่เลี้ยงง่ายคือแบบจริงเหรอโอ้ยโชคดีแล้วก็จะบอกคุณพ่อตลอดว่าเอ้ยลูกเราเลี้ยงง่ายนะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อย่าดูลูก อือฮึ อืม
โชคดีกว่านั้นคือได้คุณพ่อที่เป็นเป็นการเป็นงานมาก
เป็นมือ เอ่อ เรื่องการดู ดูแลลูก
อันนี้ อันนี้ต้องให้เครดิตเขาจริงๆคือมันจะมีภาวะแม่แม่ที่จะเป็นแบบซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ใช่ไหมคือจุ๋ยไม่มีภาวะนั้นเลยเพราะว่าเหมือนเขาอะรับความเหนื่อยจุ๋ยไปเหมือนแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ช่วยจุ๋ยทุกอย่างตั้งแต่แบบลูกเกิดอะค่ะ
อืม
แล้วก็จนปัจจุบันนี้เขาก็ทำเป็นทุกอย่างอันนั้นสิ่งที่พุฒทำเนี่ยมันเลยทำให้เราเหมือนเบาทั้งกายและใจมันก็เลยไม่มีภาวะที่แบบ
ไม่มีภาวะซึมเศร้าเลยเหรอ
เออไม่มีภาวะซึมเศร้าเลย
ผม ผมของพีเจหน่อยอะ เป็นที่ฮือฮามากว่าผมดกดำอะไรขนาดนี้เออ
อุ๊ยชุบตัดไปกี่รอบแล้ว
ส
<chuckles>
สองรอบสอง
รอบ
โอ้โหนี่สองรอบแล้วเหรอ
รอบ
ตอนนี้ต้องเดือนละครั้งแล้วอะค่ะก็คือเหมือนเด็กโตเลยอะ
เออ แปลกใจไหมว่าทำไมผมลูกเราจะให้คุณพ่อคุณแม่มาดีกับตอนเด็ก ๆ เป็นแบบนี้ไหม?
คือหนูกรรมพันธุ์อาจจะเป็นคนผมเยอะตอนเด็กๆเหมือนดูลูกก็จะเป็นผมประมาณนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยการกินการบำรุงโภชนาการด้วยอะค่ะอะไรที่บอกว่ากินแล้วลูกจะเหมือนแบบผมเยอะอะไรเงี้ยอย่างเช่นพวกงาดำหรือพวกอาหารที่ครบห้าหมู่อะไรเงี้ยเราก็พยายามกินทุกอย่างไข่ปลาผลไม้ผักอะไรเงี้ยก็คือกินในช่วงที่ท้องอะทุกอย่างแล้วก็สวดมนต์ค่ะ
อะฮะ อะฮะ อา
<laughs> สำคัญเลยสวดมนต์
จุ๋ยจุ๋ยจุ๋ยพาชุ
สวดสวดมนต์ขอให้คิ้วเข้มกับผมดกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราได้ตามนั้นเลยพี่จุ๋ย
แล้วใจอะไร
คือตกใจเหมือนกันที่แบบตอนแรกคลอดมาแล้วพยาบาลเอ่อได้ยินคือคุณหมอพูดคุณหมอ
คิวเข้ม
อา
คุณหมอกุมารแพทย์พูดว่าผมน้องเยอะมากเลยค่ะอะไรเงี้ยแล้วจุ๋ยก็เลยบอกพ่อว่าพ่ออะไรเงี้ยพี่พยาบาลพูดว่าผมเยอะมากเลยแต่จริงๆเป็นคุณหมอพูดเพราะคุณหมอเขากำลังตรวจอยู่อะนะคะแล้วก็ช็อตที่ถ่ายช็อตแรกอะคิ้วมาเลยคือแบบโล่งใจอะไรเงี้ยว่าแบบเออสิ่งที่เราแบบอยากให้เขาเป็นหรืออะไรเงี้ยคือเขาเอามาหมดแต่ถึงเขาจะไม่เอามาหนูก็โอเคนะแต่แค่แบบว่าก็สวดมนต์อยากให้เขาได้ได้อะไรดีๆอะไรเงี้ย
อืม เออ เออ ไม่ต้องพึ่งดอกอัญชันแล้ว
เราเพิ่งดอกไม่ต้องอะไรเลย
เอาจริงๆว่า
ตัดทิ้ง
ตอนเนี้ย
ปลูก
ไปแล้ว
ไม่ต้องเอาเลย
ปลูกไว้พอคิ้วมาก็คือถอนทิ้งเถอะพ่อ้
จบแล ว
ใครเป็นคนถอนคุณพ่อหรือคุณแม่ครับ
มันรก ให้ให้ให้คุณลุงที่บ้านถอนให้
ถอน ถอนต้นไม้ถอนต้นไม้
ใช
เออทีนี้เรื่องโภชนาการของน้องเนี่ย
่
จุ๋ยเป็นคนจัดการหมดเลยเหรอว่าต้องดูว่าต้องกินอะไร อะ อะไรเงี้ย
จุ๋ยก็อ่านหนังสือด้วยนะคะแล้วก็ดูอินเทอร์เน็ตถามคุณหมอแล้วก็ถามเพื่อนที่อยู่ในมีมีลูกในวัยเดียวกันกับวัยที่โตกว่าก็เอามาเป็นข้อมูลแล้วก็ปรับใช้จุ๋ยคิดว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันแต่ละบ้านนะคะมันคือแต่ละเด็กเขาก็จะมีสิ่งที่เขาชอบไม่ชอบหรือพัฒนาการที่มันจะต่างกันดังนั้นเราก็ต้องดูตามลูกเราเป็นหลักแต่ว่าก็เอาอะไรพวกนี้เป็นทฤษฎีเป็น
เออ เออ <unintelligible>
เป็นหลักในการดูว่าอะไรที่มันเหมาะกับเขาอะค่ะแล้วก็คือทำทำกับข้าวเองด้วย
อือฮึ อืม
ว่าว่าทำกับข้าวอยู่แล้วไงแล้วกับข้าวเด็กมันไม่ต้องปรุงยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่
อืม
จริงๆด้วยความที่น้องจ้ำม่ำขนาดนี้คุณหมอมีคุยเรื่องน้ำหนักไหม
ว่าไม่เออเออ
ว่าอาจจะเกินเกณฑ์ไปนิดนึงหรือว่า
<chuckles>
คือส่วนสูงอะค่ะตอนแรกอะตาเอ่อเหมือนแบบก็เลยเลยเกณฑ์มาตรฐานนะคะแต่ยังไม่แกะแตะเส้นบนแต่พอเดือนสองปุ๊บเนี่ยทั้งน้ำหนักและส่วนสูงอะแตะเส้นบนเลยมาอย่างนี้เลยแล้วก็ล่าสุดเพิ่งไปมาก็คือส่วนสูงก็คือได้พ่อเขาแหละแตะเส้นบนคือคือแบบอยู่สุดเกณฑ์แล้วอะ
อา อืม เนาะ แต่แต่แต่ตลอด อะฮะ
ส่วนน้ำหนักอะค่ะจากที่สุดเกณฑ์อะลดลงมานิดนึงคุณหมอบอกว่าหุ่นนายแบบแล้วค่ะ
เออ อาเบาใจได้แล้ว
อ่าได้คุณพ่อแล้ว
เบาใจได้แล้ว
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กผู้ชายค่ะไม่ว่าเขาจะดีดขาดีดแขนอะไรเงี้ยมันใช้พลังงานหมดดังนั้นนมที่เคยกินเข้าไปกับพลังงานที่มันเพิ่มขึ้นในวัยที่เขา
ก็เลยได้ใช้
อืม
มันใช้หมด
อืม
เขาก็เลยเริ่มเป็นหุ่นนายแบบแล้ว
อ่าล่าสุดกับกับพี่ใหม่เนาะพี่จุ๋ยล่าสุดเจอพี่ใหม่มา
ลงตรงนั้น
หยุ่มพี่ใหม่เหรอคะ
อยู่มือสะกิด
แขนยุบแขนพี่ใหม่
เออ
อยู่แขนพี่แบบคือนั่งคือจุ๋ยคุยกับพี่ก้าวอยู่
เออ ค่ะ
พอหันไปอีกทีจุ๋ยก็ไม่ได้มองว่ามือจับแขนน้องใหม่อยู่แล้วคือแรงมากแล้วก็อ้าวตกใจ แต่พี่ใหม่เขาก็ยินดีให้น้องหยุม
อ่า
แล้วเขาก็เรียกเราดูอะไรอย่างเงี้ย
ขวัญใจเด็ก
อ่าขวัญใจขวัญใจเด็กๆหยุมทั้งแขนห่ยุมทั้งผมเลย
ใจเย็นใจเย็น ใช ใช่
<laughs> น่ารัก
ค่ะ
แล้วพอนะวันนี้มีอย่างเงี้ยแล้วลูกคนที่สองเราคิดไหมว่าโอ้ยถ้าน่ารักงี้เราอยากจะมีต่อเลยไหมหรือว่ายังไงคุณแม่จุ๋ย
อ่ะ เออมี plan
ใจก็อยากจัดอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า
เออ
จะ
ขอขอคนนี้ให้แบบว่าให้อยู่ตัวมากกว่านี้ก่อน
เออ
ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อย
ค่อยว่ากันอีกที
เดี๋ยวก่อน
ค่อยว่ากัน
นะฮะ
ดูดูจุ๋ย
ดู
ฮะ
แรงแรงก็ไม่รู้เหลือหรือเปล่า
ดูดูพีเจก่อน
เออ
ต้องขออนุญาตเขาด้วย
ป๊าป๊ามีน้องป๊าป๊ามีน้องได้ไหมครับ
มีน้องได้ไหม
ป๊าป๊ามีน้องได้ไหม ได้ไหมอืม
หยิบตาหยิบตาได้ไหมอะ
ได้ไหมครับ
เออ
นะหิวตอนนี้หิวอะ
หิวหิวแล้วง่วง
หิว
จริงๆมีมองไหมครับว่าเราอยากจะมีคนที่สองอยากแบบถ้าน้องรู้เรื่องแล้วสักขวบนึง
ค่ะ หลายๆคนก็บอกว่ามีนะอะไรเงี้ยน่ารักดีอย่างเงี้ยคือถามว่าเราอยากไหมเราก็อยากค่ะแต่ว่า
อืม อ่า อืม
ก็เอาเอาว่าเอาให้ทุกอย่างมันพร้อมจริงๆทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็ดูเขาเป็นหลักด้วยอยากให้เขาแบบสบายๆด้วยอะค่ะถ้าเกิดแต่ว่าตอนนี้ตอนแรกจุ๋ยอะ
อืม อ่า อืม พอแล้วพอแล้ว
หนึ่งถึงสามเดือนอะ
อ่า
คือ
อืม
เหนื่อยแต่พอตอนนี้เริ่มเริ่มโอเคแล้ว
ใช่เป็นความดีครับ
ตอนแรกคือช่วงถอดใจแล้วใช่ไหมครับตอนแรกว่าไม่เอาแล้ว
เออ
บอกว่าการมีลูกมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าง่ายขึ้นไหม
แต่พอมีแล้วสมใจทุกอย่าง
พอพอมีแล้วรู้สึกเบาเบาเบาใจ
ติดใจไหม
คือมันไปตาม
เออ
step คือเราเองเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเขา
อืม
เราก็จะแบบเก่งขึ้นใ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 นทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็จะเติบโตไปพร้อมเรา มันก็มันก็ไปกันด้วยกัน แล้วความเหนื่อยที่มันเคยมีอ่ะ มันเริ่มชินแล้วอ่ะ เออ มันเริ่มรู้สึกว่าเออ นี่แหละ ฉันก็ ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
อยากให้จุ๋ยอวยพรกับคนที่อยากมีลูกแต่สมัยนี้คนข้างมีลูกยากแต่เราก็ยังสามารถฝ่ามาทุกด่าน
เออ ก้าวผ่านมันมาได้ค่ะ
ให้กำลังใจดีกว่าค่ะ
อืม
เพราะพ่อแม่แม่ที่อยากมีลูกแต่ว่าถ้ามายากอะค่ะ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรเต็มที่แล้ว โดยที่ไม่เอ่อโดยที่แบบมันจะอยู่ในช่วงที่แบบไม่เครียดนะ คือเหมือนปล่อยแล้ว เออแบบมีก็ได้ไม่มีก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
มันจะมาเพื่อนจุ๋ยเนี่ยมียากเหมือนจุ๋ยเลย
อืม
แต่ เหมือนเขาก็ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่แล้วเขาก็เริ่มแบบผ่อนคลายสรุปแล้วมาธรรมชาติกำลังจะไปเก็บไข่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นอ่ะมันมีความเป็นไปได้หมด อย่าเพิ่งถอดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แต่จริงๆแล้วการมีลูกหรือไม่มีลูกอ่ะเอาชีวิตเรามีความสุขที่สุด ก็ฝากพ่อแม่ๆแล้วกันว่าเป็นกำลังใจให้เสมอ
คุณพ่อคุณพ่อบ้างคุณพ่อบ้างค่ะโอ้เป็นกำลังใจให้คุณพ่อหลายๆคนที่อยาก
ค่ะ
ครับ
มีลูก
ในฐานะพี่เลี้ยงคนหนึ่งในวันนี้นะฮะ ก็ เป็นกำลังใจให้ให้ให้ทุกครอบครัวแล้วกันนะครับสำหรับครอบครัวไหนที่มีที่มีบุตรยาก
อืม
ซึ่งเราสองคนเข้าใจดีนะครับก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับทุกๆครอบครัวแล้วก็ขอให้
ดีนี่คนเลย
ให้ได้ดั่งที่ตัวเองฝันเหมือนที่เราได้ครับ
ค่ะ
อวยพรครับขอให้ขอให้ได้ครับ
ค่ะแล้วก็ฝากถึงครอบครัวหลายครอบครัวที่มีน้องๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเป็นครอบครัวดีนี่มีผลิตภัณฑ์ที่เอ่อทั้งเอ่ออ่อนโยนนะคะ กลิ่นหอมมีเทคโนโลยี Sweet Steam Tech นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับผ่อนคลายนะคะ แล้วก็มีหลายหลากหลากหลายผลิตภัณฑ์เลย ไม่ว่าจะเป็นสบู่เหลวอาบสระนะคะ โลชั่นนะคะ baby oil นะคะ แล้วก็ซักผ้าปรับผ้านุ่มคือครบวงจรเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นสำหรับครอบครัวเราเลยนะคะ Smile Booster Series เนี่ยค่ะ คือ มาพร้อมน้องเลยนะคะ ก็จะมาเป็นกลิ่นใหม่ ดังนั้นก็ฝากกลิ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ
อืม
ถ้าครอบครัวไหนที่กำลังมีเบบีหรือท้องอยู่ซื้อเตรียมไว้นะคะ หรือว่ามีน้องแล้วน้องเล็กแล้วก็อันนี้การันตีเลยว่าใช้มาตั้งแต่แรกเกิดจริงๆ
แสดงว่าทั้งพ่อทั้งแม่ก็คือทดลองใช้ทุกผลิตภัณฑ์ที่
และ ทดลองใช้เพราะว่า
ทุกทุกอย่างเลย
คุณจุ๋ยคุณจุ๋ยให้ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของของลูกมาก
ใช้เองด้วย
แล้วก็ดีนี่ซีรีส์นี้คือออร์แกนิกเอ่อออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
ความออร์แกนิก ค่ะ
ใช่ไหมฮะครับ
แล้วก็เรื่องของเอ่อการแพ้ระคายเคืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพีเจพิสูจน์มาแล้วว่าเขาสบายมากแล้วเขาก็
จริงๆเป็นคนแพ้ไหมเป็นคนแพ้เป็นเด็กที่แพ้ไหมหรือว่า
คือเขาไม่เคยแพ้เลยก็เลยไม่รู้สึกว่าเขาแพ้อะไรไง
ยังไม่เคยแพ้อะไรเลย
ใช่แล้วก็คือ
ตอนนี้แพ้แพ้นมฮะแพ้นม
อ๋อมีมีแพ้นม
ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออผลิตภัณฑ์ดีนี่ที่เราเลือกใช้คืออ่อนโยนกับผิวเขาอะไรอย่างงี้ค่ะ
ที่ที่
ไม่จริง
อ่ะให้ฝากให้ฝากให้ฝาก
ที่บอกก็กินนมแม่จะแพ้นมได้ไงอ่ะ
ให้คุณแม่ซื้อ
เออ
กินนมเยอะๆ
อะไรนะคะ
ให้คุณแม่ฝากฝากผลิตภัณฑ์
ฝากหนะครับฝากหนะครับ
พลาด
ซื้อได้
เรา
พลาด
ที่ไหนยังไง
ผลิตภัณฑ์
ก็ซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ ซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ
ซื้อออนไลน์นะครับหรือว่าผ่านทาง
ค่ะ
ไลน์ แอดก็ได้นะครับ แอท ดีนี่ไทยแลนด์ นะครับ จริงๆแล้ววันนี้ก็ที่ที่ข้างล่างที่กูเม่มาร์เก็ตก็ก็มีออกบูธด้วย
ใช่ก็วันนี้เราอยู่ที่พารากอนนะห้างที่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำมีหมดเลยนะหาหาซื้อง่ายมากๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่
ออนไลน์ก็เดี๋ยวนี้ก็ง่ายแล้วส่งถึงบ้านเลยค่ะ
อ่า อ่า
อืมอีกอย่างคุณจุ๋ยลูกเราเป็นขวัญใจชาวโซ
เออ
มหาชนเลยครับ
เชียล
พี่ป้านะ
หลายคนเข้าไป
เออพี่ป้านาอาแบบ
พอน้องยิ้มปุ๊บ
คนชมว่าหล่อมาก
จริงว่า
ไปไปติดผ่านโซเชียลกันหมดเลย
ขวัญใจโซเชียล
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เมตตาน้องที่เอ็นดูน้องนะคะ ก็
เรียบร้อย
ดีใจที่พอมีน้องแล้วอย่างเงี้ยก็มาให้ความเอ็นดูน้องด้วย
แบบเป็น
คุณพ่อว่าไงมีมีแฟนคลับ
ขวัญใจขวัญใจ
อ้าวครับ
แฟนคลับคุณพ่อเนี่ยถือป้ายเดี๋ยวนี้ไม่
ไม่
ป้าย
ไม่มี
ไปลูกแทน
ป้ายไฟของพีเจแทนแล้ว
เป็นพีเจแล้วนะ
เป็นด้อมพีเจอย่างเงี้ยมีไหมคะ
จาก จากพ่อสู่ลูกแล้วครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่เอ็นดูเด็กชายพิศราพงษ์เกษตรศิลป์นะครับฝากเอ็นดูผมไปเรื่อยๆ
จริงๆก่อนหน้านี้เรามีกังวลไหมด้วยความที่ดาราพอมีลูกปุ๊บก็จะมีคนมาช่วยเลี้ยงอย่างเงี้ยแต่นี่แทบจะไม่มีเลยแทบทุกคนบอกยิ้มอีกยิ้มอีกมันมันแบบรู้สึกโล่งเลยไหม
เออ
คือจริงๆถือว่าการที่เขาช่วยเลี้ยงคือเขาก็เป็นห่วงแหละ ถามว่ามันก็มีข้อความแนะนำอะไรอย่างเงี้ยคือสมัยเขาเขาเลี้ยงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเราก็เหมือนเราก็รับฟังแล้วก็เหมือนดูเป็นเป็นความรักหรือความเอ็นดูที่เขาส่งผ่านมาให้เรามากกว่าค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
เจยิ้ม
การเลี้ยงลูกอ่ะแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน
ยิ้มลูกยิ้มลูก
ดังนั้นถ้าเราแบบสบายใจที่เลี้ยงแบบไหน
เจยิ้ม
เราก็เลี้ยงแบบนั้น เพราะว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกอยู่แล้ว แต่ว่าขอบคุณทุกคำแนะนำค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่พี่ตีบอกว่าไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีมาช่วยเลี้ยง แต่จะมีแต่แบบว่า ผมดกจัง
ขอเคล็ดลับอย่างนี้เหรอครับ
ทำไมกินเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ขอเคล็ดลับทำไมไม่มีผม
เออ ก็คือเขาก็จะเขาก็จะมาเป็นแนวนี้
ของับขาหมูหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ส่วนมากจะเป็น
เรียก
feel มาขอเคล็ดลับเหรอพี่จุ๋ย
เต้าอ้วน ใช่จะมีมาเรียกเต้าอ้วนหมูก้อน
น้อง
ขอเคล็ดลับผมโดกอะไรอย่างเงี้ย กินเก่งจังเลยอะไรเงี้ยคือเขาจะมาเชียร์ในเรื่องของการกิน
แต่คิ้วก็สวย
อืม
เรื่องผมไปโฟกัสอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ความยิ้มเก่งของเขา
แต่คือก็จุ๋ยก็เลี้ยงปกติเลยใช่ไหม
ปกติมาก
ไม่ได้แบบว่าขุนแบบว่าไม่ได้บำรุงอะไรที่เป็นพิเศษ
เขากินเขาเอง
เขากินตัวเอง
นึกว่ามีการขุนมีแบบเออ
คือตอน ตอนหนูให้นมอ่ะแล้วหนูแบบจะปั๊มไม่ทันแล้วนะลูกแป๊บนึงลูกเดี๋ยวปั๊ม
อ่า เออ
ตัวเองกินไม่ทันนะ
เออ
หิวนมยัง
นะขอนมหิว
แต่แต่
หิวนมหิวนม
นมหรือเปล่าเออ
แต่ด้วยอาหารการกินของตัวเองตุ๋ยต้องระวังไหมว่ายังต้องให้นมลูกอยู่หรืออะไรเงี้ย
ลูกบอกว่า
จุยระวังอยู่ระวังค่ะก็คือหลาย
อืม
ๆ คนก็แบบว่า เป็นห่วงว่าเออให้ลดน้ำหนักอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนช่วงแรกๆจุ๋ยก็แบบจุ๋ยไม่ลด
อือฮึ
จุ๋ยแบบเต็มที่เพราะว่าจุ๋ยรู้สึกว่าถ้าจุ๋ยกินอะไรเข้าไปมันถึงน้ำนมด้วยไง
อะฮะ
ดังนั้นก็คือเรื่องความสวยของตัวเองอ่ะ
อา
เหมือนเป็นช่างมันช่างมันเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ลดเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรารอให้ลูกโตเราก็ค่อยมาซ่อมร่างใหม่ตอนเนี้ยอะไรทุกอย่างอะเต็มที่ให้เขาทั้งหมดก่อน
อา อา อย่างอาหารที่เราชอบ ๆ บางอย่างที่แบบว่าอาจจะไม่ถูกสุขลักษณะ อะไรอย่างเงี้ย ต้องหยุดกินไปเลยไหมจุ๋ย
ขออนุญาตเอาลูกออก
ได้ค่ะ
เชฟเจมส์มาแล้วมึง เชฟเจมส์
พี่เจ เบรกเบรกให้ลูกออกออกพักนิดนึง
ไป
โอเค เรื่องอาหารการกินคือจุ๋ยไม่ค่อยได้กินอะไรแปลกๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันอาจจะมีพวกเอ่อของดิบอะไรอย่างเงี้ยเอ่อเขาเรียกอะไรยำแซลมอนแซ่บอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้กินอะไรเงี้ยแต่ก็จะเป็นแซลมอนสุกเอานะคะก็เลือกอะไรที่มีประโยชน์ของดิบของหมักดองคือคล้ายๆตอนท้องแต่ว่าเบากว่านิดนึงก็คือช่วงช่วงให้นมก็จะไม่ไม่ทาน
แต่คุณพ่อก็ดูแลภรรยาดี
ให้เขาดูแลตัวเองนะช่วงนี้
หนูหนูขอแค่ให้
คือยังไง
คำตอบ shot feel มาก
เขาอะ อุ้มลูกแล้วก็อยู่กับ
เออ
อ๋ออ๋อ
ลูก พอในระหว่างที่หนูหิวแล้วหนู
เออ
อ๋อ
ก็บอกว่าที่รักที่อ่ะบอกที่รัก
เออ
ที่รักอุ้มลูกนะเดี๋ยวเขาขอไปกินข้าวก่อนที่รักดูลูกนะ
คือมัน
แล้วมันก็จะเป็นเวลาที่เรา happy ที่สุดคือที่เราได้กินนั่งกินข้าวแบบเต็มที่
คือการนั่งกินข้าวพร้อมกันไม่ได้เกิดขึ้นในเราสองคนมาสัก
ปกติเรา อา
สักระยะแล้วเนาะ
เออ
ก็จะเป็นแบบที่รักถ้าว่างกินเลย
ก็หกเดือนนั่นแหละ
อาอ๋อสลับกัน
ที่รักถ้าว่างนอนเลย
อืม
สลับกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยกันดูลูกด้วยแหละครับ
ในเรื่องของการเข้าครัวล่ะครับเมื่อก่อนจะเป็นแบบพี่จุ๋ยจะเป็นแบบโอ้โห
เออเมื่อก่อนจุ๋ยเป็นคนทำอาหารไง
อุ้ยเมื่อวานเพิ่งผัดกะเพราให้เขากินกับทำเหมือนกระดูกหมูซี่โครงอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็จะมีเวลาว่างเล็กๆน้อยๆแต่มันอาจจะไม่ได้ทุกวันเขาก็จะมีแบบเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยทำกับข้าวเลยนะแล้วก็
เต็มที่เลย อืม
อา
เวลาที่เราว่างมันก็กลายเป็นกับข้าวลูกไปซะทำซุปลูก
<laughs>
คุณรอแล้วกินข้าวลูกด้วย
กินกับข้าวลูก
แต่ไม่มีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรน้อยใจน้องอะไรกันไม่มีน้องเข้าใจ
ไม่มีเข้าใจคือเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยจริงๆครับคือเขาปั๊มนมก็ตั้งแต่เช้าจนรอบสุดท้ายก็
อืม
เสร็จตีสอง
จบตีสองอ่ะแล้วเช้าก็ตื่นมาอีกเราก็เข้าใจมากเลยไม่เป็นไรเอาไว้ถ้าไหวเมื่อไหร่แล้วแบบ
อืม
feel อยากทำให้กินก็
ไม่กลับมาดูแล
ค่อยทำใช่
แต่กะเพราเมียเมื่อวานคือยังอร่อยที่สุดในโลกเหมือนเดิมไหมครับ
ก็อร่อยเหมือนเดิม
เออ
แต่ไม่ค่อยมีสมาธิกินเพราะว่าต้องดูลูกไปด้วยใช่
ดูลูก
ถึงไม่ค่อยได้กินข้าวพร้อมกัน
ก็เลยต้อง
แต่ความหวานยังเหมือนเดิม
ก็เลย ก็เลยต้องแบบรีบๆจ้วงรีบๆกินอะไรอย่างเงี้ย
อา
ค่ะ
ความหวานเหมือนเดิมไหมครับทั้งคู่?
เอาว่ะ
ความหวานก็คือก็ยังหอมกันรักกันกอดกันเหมือนเดิมแต่ว่ากอดลูกมากกว่า
ทั้งคู่อะทั้งคู่
ทั้งคู่อ่ะ
ทั้งคู่
โฟกัส
มันไปที่ลูกแล้วอ่ะมันเหมือนเขาเดินทางกลับมาจากทำงานอย่างเงี้ย
หาลูกก่อน
ก็หาลูกหอมลูกเล่นลูกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ปั๊มนมไปดูดูเขาผ่านทางโทรศัพท์คือเราจะมีกล้องวงจรปิดที่จะแบบไม่ได้เห็นหน้าพ่อเขาเวลาเขาเล่นกับลูกเงี้ยเราก็ปั๊มนมก็เห็นเขาเล่นไปอะไรเงี้ยก็เป็นแนวนี้ค่ะมันก็ต้องผ่านไปตามวัยแต่ว่าความรักที่ให้มีเสมอ
เออ
ยังรักยังรักกันมากเหมือนเดิมครับ
เออ
ต้องแวะสักช็อปต้องแวะสักช็อปแล้วล่ะ
แค่หอมแค่หอม หอมลูกมากกว่าเดิมนิดนึงแค่นั้นเอง
ใช่มัน ลูกหอมจริงๆไงลูกมันหอมหอม
โอเคเนาะขอบคุณ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ